Club Friday Show.
ตอนขายของหนีภาษีน่ะมีผู้ชายมาชอบพี่คะซื้อนี่หน่อยสิหนูอยากขายเนี่ยพี่ชายต้องดีมากคือตัวนี้ขายไม่ได้ขายช้ามากเลยผู้ชายมาจีบทุกคนต้องซื้อของสต็อกที่เจ๊เล้งมีอยู่หมด
ค่ะ <laughs> เคลียร์สต็อกให้ด้วยค่ะ
บางคนเอาแม่มาดูตัว
ค่ะ
อ๋อเหรอ
พอมีคนมาจีบเราก็ยังไม่อยากแต่งงานแต่เพื่อนก็อยากมีผัวพอมีคนมาจีบพี่คะ หนูน่ะเป็นคนไม่ดีหรอกพี่ได้หนูไปพี่แย่แน่เลย หนูนิสัยไม่ดีพี่เอาเพื่อนหนู
เอาเลยยกให้เพื่อนซะ
คนนี้ดีมากเลยถ้าพี่ได้เขาเป็นเมียพี่จะมีความสุขมากเลยอ่ะเขาก็แต่งงานจำให้แต่งงานจริงๆ
อ่า
ขายได้ทุกอย่าง
<laughs> ค่ะ
ขายเพื่อนได้ด้วยเห็นไหม
อีกคู่หนึ่งอ่ะเมียตาย พอเมียตายทุกวันมาบ้านเราเลยบอกอ่ะ เมียตายแล้วมาเอากูเป็นเมียเหรอ <laughs> กูจะพร้อมไหมไม่พร้อมมาทุกวันซื้อของมาให้กินทุกวันอ่ะกินขนมฟรีกินเลยกินอาหารฟรีกินเสร็จ
ค่ะ
พี่ถามจริงๆเหอะ พี่มาเนี่ยพี่อยากได้หนูเป็นเมียใช่ไหม
ถามงี้จริงๆเหรอฮะ
เร่งว่าไงไม่ว่าค่ะไม่เอาค่ะ พี่แต่เพื่อนหนูคนนี้ดีนะ
อีกแล้วให้เพื่อนอีกแล้ว
เพื่อนก็แต่งงานไป จัดการเสร็จเอ้าแล้วเราก็อยู่คนเดียวเหรอคะ
ไม่มีผัวตอนนั้นโอ้โหเหนื่อยเลย ตอนไม่มีผัวเนี่ยเหนื่อยละก็เพื่อนหายหมดเลยก็เราไปคุยกับเด็ก
เพื่อนมีผัวเพื่อนหายนะฮะสัจธรรม
ไปดูกับ
แล้วเราทำไงอะคะ
งานก็หงอยสิมีอยู่วันหนึ่งไปเที่ยวชิงฉาบทัวร์เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปไม่เคยก็บังเอิญมีคนหนึ่งรู้จักกันผู้หญิงคนนี้เขาก็มาสนิทกันก็ชวนไปเที่ยวบ้านเขาบ้านเขาขายกระดาษไหว้เจ้าก็ไปไอ้อดีตสามีนี่มันก็เป็นพี่ชายคนนี้
อ๋อพี่ชายเพื่อน
มันก็ปิ๊งตามเรามา
ค่ะ
ตามมาตื้อที่บ้านตอนนั้นเพื่อนยังไม่แต่งงาน
กะว่าจะให้เพื่อนอีกไหมคะ
หมวยมึงเอาไหม <laughs> ยังมีคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
หมวยบอกกูเอาเขาก็มาชวนไปดูหนังมาเอาสิ แต่ต้องมีเพื่อน5 คนไปดูหนังนะจัดแจงต้องนั่งคู่กันเลยนั่งสักเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน วันก็เดินไปเข้าห้องน้ำอีหมวยไปนั่งแทนกูกูจะนั่งตรงนี้
อ๋อ
สลับให้สลับ
สลับแต่ผู้ชายก็เขาก็นั่งสักแป๊บเขาก็ไปเข้าห้องน้ำขอสลับเพื่อนให้ไปนั่งนู้นเขามานั่งตรงคู่กับเราอีก
ค่ะ
ก็สลับตามมาอีก
อ่ะ ตกลงเอากูจริงหรือว่าเนี่ยเรานึกในใจเอากูจริงแต่กูไม่เอานี่หว่าสรุปเขาก็ไม่เอาเพื่อนก็มาเตือนเราบอกหมวยเขาไม่เอามึงแล้วอ่ะเอาไงวะ มึงก็เอาเองสิบอก กูยังไม่อยากมีผัวเลย เอาไปเถอะเล้งเชื่อกู
ค่ะ
ก็เลยคบกันดูจริงๆอ่ะก็มาเริ่มดูเขาอ่ะจบจุฬานี่โอ้ดีเลยกูชอบผู้ชายมีความรู้
อืม
เล็บมือก็สะอาดมันก็ไม่สูบบุหรี่มันก็ไม่กินเหล้า
นั่นคือสเปคของเจเล้งเหรอคะที่เล็บมือเล็บเท้าต้องสะอาด
ผู้ชายมาชอบนี่มองเล็บมือก่อนเล็บมือแม่งสกปรกนี่เอาได้ไงอ่ะ
อ๋อ
ตัวมันยังสกปรกเลยแล้วอยู่ไงกัน
อืม
อยู่ไม่ได้
ค่ะ
ปากเหม็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มีสเปค
เอาก็คนเลือกและนี่เลือกสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้เลือกที่วัตถุด้วยนะ
อืม
ไม่สนใจมีเงินไม่มีเงินหาเงินเองได้หาเงินเก่ง
ค่ะ
ตังเยอะ มี
นิสัยแล้วค่ะเจ๊
ไม่ได้ดู
ไปดูเล็บก่อน
มัวแต่ดูเล็บ
โอ้โห
ลืมดูนิสัย
มันก็ไม่แสดงออกหรอกตอนกันใหม่ๆอ่ะใช่ไหมเอ้ยตอนเป็นแฟนกันไปทำผมรอ5 ชั่วโมงมันยังรอเลย
ใช่ใช่
แต่พอกันแล้วไปรอสิรอไม่ได้หรอก
ซึ่งในตอนนั้นเราแต่งงานด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อนไปหมดแล้วอ่ะ
ถึงเวลาจะต้องแต่งแต่งไปเถอะ
ณตอนนั้นคิดแค่ว่าแต่งไปเหอะ
มีผัวแล้วกันจะได้เหมือนคนอื่น
จริงเหรอมันเป็นมี
ตอนนั้นรักไหมคะ
เป็นคนไม่ค่อยรักใครนะเป็นคนรักตัวเองนะจริงๆแล้วอ่ะตอนจะแต่งงานวันมั่นเนี่ยเขามั่นกัน11 โมง9 โมงยังเดินทึ่งทึ่งฉันมาอ้าวทำไมไม่อาบน้ำแต่งตัวบอกก็เดี๋ยวก็แต่งก็ได้แม่เฮ้ยวันนี้มั่นนะบอกโอ้ยสบายแม่
อืม
<laughs> เขาไม่เล้าใจตื่นเต้นอู้จะต้องอย่างนั้นยังไม่มี
ไม่เลย
แม่บอก ถ้าไม่คิดอยากแต่งงานกับเขา แล้วไปรับปากเขามาแต่งต้องมีผัวแล้วแม่ต้องแต่ง <laughs> บอกเงี้ย
คือมีความรู้สึกว่ามันต้องมีแล้ว
ต้องมีแล้วแต่งก็แต่งแหละ
ค่ะ แต่พอแต่งเข้าไปเป็นภรรยาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหชีวิตบัดซบเลยมันคือ
อะไรเกิด
เราอยู่บ้านเนี่ยเราใหญ่มากเลยเราเป็นคนหาเงินเราเป็นคนนั่นนี่สั่งจัดการได้ไปที่นั่นนั่งเหมือนแมวเลย
ค่ะค่ะ อืม
เราแต่งไปอยู่บ้านเขาไหมฮะ
กลางคืนนอนบ้านเขากลางวันมาขายของบ้านเรา กันนี่ขนาดแยกมาแล้วโอ้ถ้าอยู่ทั้งวันคง อกแตกตายนะ ก็คงเลิกกันไปเลย
หลังจากนั้น2 อาทิตย์คุณสามีบอกว่าเราแยกกระเป๋าเงินกันใช้นะ
เขาบอกว่าเรื่องเงินเราแยกกันใช้แล้วกันนะ เราต่างคนต่างเก็บเขาทำงานตอนนั้นเป็นสมุบัญชีเจ๊เล้งเป็นแม่ค้าขายของในตลาดแม่เขาคงบอกเอ้ยเองนะเงินเดือนตั้งเยอะเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆตอนนั้นเราขายของหนีภาษีจริงๆคือเรามีเงิน
อืม
แต่เราก็ไม่พูดเราก็ทำตัวง่ายๆไงเขาก็คิดว่าเดี๋ยวอีเมียแม่ค้าขายของในตลาดเนี่ยจะมาหลอกมึงหมดไหมแต่งตัวก็เก่ง
อืม
แต่งตัวสวยตั้งแต่สาว
ค่ะ
มึงจะเหลือไหมเขาบอกงั้นบอกเอางั้นเลยเหรอบอกก็เริ่มมีคอนฟ lict ในใจนิดนึงละเพราะจริงๆเราเป็นคนเก่งเราไม่ใช่เป็นคนไม่เก่ง
ค่ะ
มาอยู่บ้านแล้วเขาเนี่ยเราต้องเป็นคนโง่คนไม่เก่งคนไม่มีปัญญาคนสมองเบาต้องโง่อย่างเดียวก็ฟังอย่างเดียวมีอยู่วันหนึ่งแม่ผัวเขาโต๊ะกลมมานั่งเรียกเล้งนั่งนี่หน่อยสิบอกอ่ะ เป็นไรคะเล้งช่วยตื่นเช้าหน่อยได้ไหม ตื่นมาทำอะไรคะ ผู้หญิงเจ้าสาวแต่งงานเนี่ยต้องมาทำงานหน้าที่แม่บ้านให้บอกตอนแต่งงานไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคะ ถ้าบอกไม่แต่งแล้วค่ะเพราะทำไม่เป็น แล้วก็ตื่นเช้าไม่เป็นเพราะที่บ้านร้านเปิด9 โมงตื่น8 โมงค่ะเขาเอ้า แต่งงานแล้วไม่ทำหน้าที่เป็นเมียก็บอกแต่แรกแล้วไงคะว่าไม่ได้มาแบบนี้เช้าจะต้องไปที่บ้านทำมาหากินเย็นกลับมาไม่ได้เอาเงินที่นี่ใช้นะคะ ไม่เคยเอาเงินที่นี่ใช้แม้แต่บาทเดียวเพราะฉะนั้นต้องหากินเองก็ต้องกลับไปทำงานแรงก็ต้องเก็บไว้ ไปทำงานตัวเองที่ต้องได้เงินเลี้ยงตัวเอง แล้วถามเลยว่าแล้วมีประเด็นไหมล่ะคะแบบนี้ทางนี้รับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ไม่เป็นไรเพิ่งแต่งงานได้6 เดือนเองหย่ากันก็ได้ค่ะเพิ่งมีผัวแค่6 เดือนไม่มีผัวไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนั้นเจเล้งคิดไหมคะว่าหรือชีวิตคู่จะจบลงที่6 เดือนนั้นจริงๆ
คือจริงๆพ่อแม่ที่บ้านเป็นคนมีชื่อเสียงเคารพพ่อแม่
ค่ะ
หย่าออกไปเนี่ยโอ้โหแม่คงเสียหน้ามากเลย
เขาพูด
เรา
ค่ะค่ะ
พ่อแม่คงอายนะก็อดทนแล้วกันเขาก็ทำงานของเขาไปก่อนแรกๆแต่งงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาเป็นคนอย่างนี้มูดดี้คือทำงานที่ไหนก็มีปัญหาหมดตกงานตลอดย้ายงาน ออกแล้วเหรอนี่ใจออกกูต้องเลี้ยงผัวเปล่าวะเนี่ยนึกในใจอยู่ออกก็เลยจนสุดท้ายออกไม่มีที่จะไปละ มีผัวไม่ทำงานก็อายเขาใช่ไหมก็มาทำที่บ้านละกัน
ในที่สุด อดีตสามีก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานด้วยกัน ก็คือเขามาดูแลบัญชีให้กับเจเล้ง
เราเองจริงๆเป็นคนหาเงินง่ายเรื่องเงินไม่ค่อยเป็นประเด็นว่าผู้จะต้องละเอียดก็ให้ไปอยู่แผนกบัญการเงินก็ให้เอาเช็คไปเข้าเรานับเช็คเสร็จส่งให้ไม่ได้รวมหรอกว่ายอดเท่าไหร่ ไม่เคยดูจนผ่านพ้นไปสัก3 เดือนผู้จัดการธนาคารโทรมาเจ๊เล้งครับเจ๊เล้งมีเปิดบัญชีที่วัดเล่งเน่ยี่ด้วยเหรอบอกไม่มีนี่ผู้จัดการแต่เฮียเขาเอาเช็คเจ๊เล้งวันละ 6-7 ใบไปเข้าธนาคารที่วัดเล่งเน่ยี่นะบอกเฮ้ยจริงเหรอบอกจริงเจ๊เล้งไม่รู้เหรอบอกเออว่ะเงินส่งไปไม่เคยนับเลยเราก็เลยวันนั้นนั่งเรียกมาคุยว่า เธอทำทำไมแบบนี้ตอนนี้เธอมาทำกับฉันเนี่ยทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนของเราสองคนฉันก็ไม่รู้เธอมาอยู่ตรงเนี้ยจะอยู่ในฐานะลูกจ้างฉันหรือผัวฉันแต่เธอมาขโมยเงินอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้เอาเสียงดังโวยวาย ไม่เอาจริงเหรอปืนอยู่ข้างๆหยิบมาเลยจ่อขมับเลย
โอ้
มึงบอกมาเลยมึงเอาจริงหรือไม่จริงแค่นั้นนะคำเดียวกูอยากรู้โกหกเดี๋ยวจะยิงเดี๋ยวนี้แหละ
เขาเป็นคนมาฟ้องหย่า
ฟ้อง จะขอเงินทั้งหมด 5,000 ล้านคือจริงๆตอนหย่าเราก็ร้องไห้นะน้ำตาไหลพูดอะไรเดี๋ยวน้ำตาจะไหลอีก ชีวิตมันอย่างนี้ได้ไงว่ามันบัดซบนะก็คิดอย่างนี้ ก็พยายามแล้ว แต่มันเอาไม่อยู่จริงๆ
มันมีเรื่องเกี่ยวกับการแบบนอกใจหรือเขามีคนอื่นอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก